เฮ้ย เย้ เฮ้ย หล่อเท่
กันวะ
หล่อจัด
ทำอะไรของเขา
โคตรหล่อ เท่
เฮ้ย
หล่อเท่
เฮ้ย
หล่อ
เฮ้ย
เท่จัด
อะไรวะนะ
ยังหล่อ
หน้าคุณคุณ
หล่อเท่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โคตรเท่
นั่นพี่ไม้ไม่ใช่เหรอ
หล่อจัด อุ้ยอะ
อะไรวะน่ะ พี่ไม้
ว่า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 ไง
ทำทำอะไรของพี่อ่ะ
นี่พี่ไปจัดของร้าน The Black Market มา
เฮ้ย ผมตีบอสไม่ตายช่วยแนะนำหน่อยดิ
เองไม่เข้าใจก็เข้าไปถามเขาได้สอบถามก่อนซื้อได้จัดสรรได้เอางบไปตั้งก็ได้
โอ้ ใช่เลยโอ้โหมีโปรโมชั่นอะไรดีๆอีกไหม
โปรโมชั่นมาเป็นผักๆน้องเอ้ยแต่ที่แน่ๆทำของนะแน่นอน
เฮ้ย
ไม่รู้ก็ไปถามก็ได้มือใหม่ไม่รู้ของรู้เรื่องอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาก็จัดให้เองตามงบที่มีไว้ตีบวกลงออฟเขาก็มี
ใช่เหรออืม น่าสนใจ
Spina ก็มีขายนะเออ ไม่ลองไปดู
เฮ้ยได้ครับโอ้โหตบมือเลยโอ้โห ไปเจอกันท้ายคลิป
จัดไป โอเคนะฮะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะทุกท่านนะฮะวันนี้เนาะไม่ได้จะมาบิวสายหรืออะไรให้ดูนะครับผมจะมาพูดถึง skill ใหม่นะที่เอามาใช้ ทำ damage กันนู่นนี่นั่นนะณตอนนี้ก็น่าจะเป็น skill เนเมซิสนะฮะซึ่งเป็น skill class ใหม่ ไม่ใช่คลาสใหม่หรอกนะฮะเป็น skill แถวใหม่ของสายนักบวชเขา นะก็ต้องบอกว่าค่อนข้างดีนะ โอเค skill ที่อัพเข้ามาเนี่ยมันจะมีอยู่สี่ skill นะฮะสำหรับ skill นักบวชนะจะมี skill เอ่อล็อกอะไร lock step นะฮะ ตีอย่างแรงนะด้วยไม้เท้ายิ่ง เอ ที อาร์ สูงเท่าไหร่ก็จะยิ่งมองข้ามพลังป้องกันของเป้าหมายนะมีโอกาสทำให้เป้าหมายพังงะได้สำหรับไม้เท้าเท่านั้นนะฮะ แล้วก็ถ้าใส่โล่ด้วยเนี่ยอัตราที่ที่พังงะเนี่ยเอ่อมีโอกาสเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันนี้ผมจะไม่พูดถึง เพราะวันนี้นะฮะที่ผมเอามาบิวใส่ก็คือจะเป็นในส่วนของสาย Paladin damage นะเอ่อ Paladin ดี พี เอส นะซึ่งค่อนข้างที่จะเข้ากันนะ โอเค สกิลต่อไปนะเป็น Exorcist เนี่ย Exorcist เนี่ยจะค่อนข้างดีนะฮะ ถ้ามองในภาพรวมเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังแล้วกันว่าผมมองยังไงนะฮะ โจมตีด้วยเวทมนต์ธาตุแสงนะบริเวณรอบๆ ก็คือมีพอมีเป้าหมายเราเวลาเรากดใช้มันจะไม่พุ่งเข้าหาบอสนะฮะ มันจะใช้เลยเป็นสกิล เอ โอ อี รอบๆตัวนะฮะ เอ่อแล้วก็จะลด เอ็ม พี ที่ใช้ในสกิลถัดไปลงครึ่งหนึ่งนะฮะ ก็จะคล้ายๆกับไอ้พวกสกิล เอ่ออะไรนะสกิลไอ้นั่นอะสกิล Impact นะครับ ก็ประมาณนั้นใช้ เอ็ม พี แค่สองร้อยเองดีมากนะ นะถ้าใช้กับธาตุมืดนะจะทรงพลังมากขึ้นนะอันนี้ผมก็ไม่พูดถึงแล้วนะมันเป็นเฉพาะธาตุนะเพราะสกิลนักบวชเนี่ยมันจะได้เปรียบธาตุมืดอะไรประมาณนี้แหละนะครับ โอเค ต่อไปเนี่ยสกิลต่อไปเนี่ยมันจะเป็นสกิลของเอ่อ Holy Bible นะเพิ่มต้านทานธาตุมืดเล็กน้อยเป็นเวลา สิบ วินาทีนะฮะถ้าสร้างความเสียหายด้วยเวทมนต์นะให้กับเป้าหมายที่ไม่ใช่ธาตุแสงนะมีโอกาสที่จะใช้ Holy Light เอ่อที่ เรียนรู้มาแล้วเนี่ยเพิ่มนะมีโอกาสที่จะสร้างความเสียหายเอ่อธาตุแสงด้วยนะครับ มันก็จะบอกผลนู่น ซึ่งสกิลนี้ผมก็ยังไม่พูดถึงเหมือนกันนะครับ แต่ก็ประมาณนี้นะ รูปรูปแบบสกิลมันจะประมาณนี้ เนาะ ก็โอเคนะนะครับ Holy Light ก็อันนี้แหละนะครับ ลงทัณฑ์นะเราร้ายด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์นะใช้เวลาเอ่อใช้เวทธาตุแสงนะสร้างความเสียหายกับเป้าหมายนะและฟื้นฟู เอช พี ของตัวเองเล็กน้อย เนาะอันนี้ สกิลหลักๆนะที่เราจะมาพูดถึงวันนี้คือ Nemesis นะ Nemesis นะผมต้องบอกก่อนว่าการบิวครั้งนี้มันเป็นการควบรวมเข้ากับ Paladin นะครับเพราะฉะนั้นบางคนอาจจะเอาไปเล่นเอ่อ เล่นอะไรนะ เล่นดาบเวทเล่นอะไรพวกเนี้ยนะฮะผมก็ต้องเอ่ออันนี้ผมไม่ไม่ทราบข้อมูลแล้วกันนะครับ เนาะแต่เท่าที่ดูตอนนี้คือมันค่อนข้างดีนะ ยิ่งมีสกิล Exorcist มาเนี่ย มันก็ค่อนข้าง work นะเพราะว่าเราจะเอาไปใส่กับ Meteor ก็ได้ถ้าเกิดเราจะเล่นไปควบกับ Meteor นะจะเอาไปใส่ข้างหน้าเรเวเนียก็ดีนะอันนี้ก็แล้วแต่ นะครับ แต่ในส่วนของดาบเวทเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาจะใส่ได้ไหมเพราะดาบเวทมันต้องจับดาบมือเดียวเนาะแล้วก็อาวุธรองก็จะเป็นเอ่อปีกเวทนะฮะ ซึ่งแน่นอนครับว่ามันใช้ได้กับเอ่อไม้เท้าหรือโล่เท่านั้น คิดว่าน่าจะใช้ไม่ได้นะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสกิลนี้เนาะ โอเคนะแล้วก็สกิล Nemesis เนี่ยนะฮะมันจะสร้างความเสียหายนะทางกายภาพนะครับทางกายภาพนะไม่รู้ไม่รู้ว่ามันมันเขียนผิดหรือเปล่ามันจะเป็นวงเป็นเวทหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้แต่มันบอกว่าเป็นกายภาพนะครับกำหนดเป้าหมายที่จะโดนลงทัณฑ์สวรรค์นะฮะถ้าอยู่ในสถานะที่โดนทัณฑ์เนี่ยสวรรค์ stack จะถูกสะสมนะเมื่อใช้งานสกิลนี้อีกครั้งเนี่ยขอบเขตการโจมตีเวทมนต์ก็จะเพิ่มตามจำนวน stack นะที่เพิ่มเดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูนะฮะ แล้วมันก็จะมีเอฟเฟกต์ให้กับสายดาบมือเดียวเนาะไม่ว่าจะใช้ไม้เท้าหรือสนับมือหรือมีรายละเอียดเอ่อเหมือนกันนะจะมี เส้นนะเชื่อมโยงนะเอ่อสำหรับลงทัณฑ์อะไรเนี่ยแสดงขึ้นมานะถ้าอยู่ห่างกันเกินไปลงทัณฑ์ก็จะถูกยกเลิกนะ stack จะเพิ่มขึ้นเมื่อโจมตีนะโดนเป้าหมายที่มีเส้นเชื่อมโยงอยู่นะก็คือว่าไอ้มอนตัวแรกที่เราตีนั่นแหละแล้วก็อย่าอยู่ห่างกับมันเกินไปนะครับถ้าอยู่ในสภาวะนิ่งเงียบนะ stack ที่สะสมมาจะหายไปนะครับ ไม่ว่าจะใช้ไม้เท้าหรือสนับมือหรือรายละเอียดเหมือนกันนะเมื่อใช้ buff ของ skill นี้นะผลข้อจำกัดเรื่องธาตุของ Exorcist นะกับ Holy เอ่อ Bible จะหายไปนะครับ และเพิ่มธาตุคู่อุปกรณ์เวทนะฮะมันก็จะ มันก็จะประมาณว่าเมื่อเราใช้ไอ้ skill ดาบมือเดียวเมื่อกี้ผมพูดว่าอาจจะใช้ไม่ได้ใช่ไหมเมื่อเรามาอ่านตรงเนี้ยเมื่อใช้ buff ของ skill นี้นะฮะเอ่อข้อจำกัดเรื่องธาตุของ Exorcist เนี่ยมันกับเอ่อกับ Holy Bible มันจะหายไป ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับไอ้นี่ด้วยไหมเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการแปลไทยของเกมเนี่ยมันมันค่อนข้างจะไม่ครบนะฮะและบางทีมันก็ดูแปลกๆนะฮะผมก็ต้องบอกผมไม่แน่ใจว่าเมื่อเราใส่ดาบมือเดียวเนี่ย ผลนะที่จำกัดแค่เอ่อโล่เท่านั้นเนี่ยมันจะหายไปด้วยไหมนะฮะอันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะ อ่าแล้วก็อะไรอีกนะอันนี้ก็จะอุปกรณ์เวทนะก็จะมีรัศมีนะในการโจมตีเป็นวงเวทนะเพิ่มขึ้นนะครับ นะพลังโจมตีเพิ่มขึ้นตามค่า เอส ที อาร์ ของตัวเองนะผมไม่เห็นอันนี้แหละผมเลยตัดสินใจเอายัดใส่พาลาดินนะเพราะพาลาดินมันอัพ เอส ที อาร์ นำเนาะเวลาที่มีผลเพิ่มไปสองเท่านะครับประมาณนี้ โอเคเรามาพูดถึง Exorcist กันนี่บอสอยู่ไหนบอสอยู่นู่น Exorcist เนี่ยเราต้องใช้ไปครั้งหนึ่งก่อนเพื่อ นะทำการ mark นะฮะ ไอ้ผู้ที่โดนลงทัณฑ์จากสวรรค์อะไรที่มันว่าเนี่ยแหละ นะเมื่อเราใช้อะเนาะ เนี่ยเมื่อเราใช้ไปนะครับนี่ มันก็จะมีแตกขึ้นบนนะฮะแล้วก็ ทุกครั้งที่เราโจมตีนะฮะ มันก็จะเพิ่ม stack เห็นไหมมันก็จะเพิ่ม stack ไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะเพิ่ม stack ไปเรื่อยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอมันนิ่งก่อนนะครับ เราก็ตีไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ นะครับมันเป็นการเพิ่ม stack นะยิ่งยิ่งตีไวก็ยิ่งเพิ่ม stack ได้เยอะเนาะ คือถ้าเกิดถ้าเกิดตัวผมอัดคีเยอะกว่านี้อีกหน่อยเนี่ยมันจะดีมากท่านผู้ชมมันจะดีมากๆเลยแหละ นะฮะ ถอยกลับมาแล้วก็ไล่ไปอีกทีนึงฮะ damage ล้านกว่านี่ฮะ นี่ damage มันเข้าเมื่อติดคีเห็นไหมแสนกว่าแสนกว่า นะฮะมันดีมากนะมันดีมากนะครับมันดีมากเลย มันโคตรแจ่มเลยนะฮะ ก็เปลี่ยนด้วยเรเวเนียนะฮะอะไรประมาณนี้แหละนะครับ มันก็จะใช้ประมาณนี้เนาะ โอเคนะก็มันก็ค่อนข้างดีแหละผมว่านะสำหรับ skill นี้ซึ่งใครที่แบบเอาไปบิวสายอื่นอยากจะใช้ข้อมูลอะไรเนี่ยก็ในคอมเมนต์ก็ได้นะว่าสายไหนดีอะไรอย่างงู้นอย่างนี้นะก็ว่ากันไปเนาะซึ่งข้อมูลที่ผมรวบรวมมามันก็มีประมาณนี้คือผม รวบรวมข้อมูลโดยการที่เล่นเองลองเองอะฮะผมไม่ได้ไปดูไม่ได้ไปถามไม่ได้ไปอะไรใครเท่าไหร่เนาะแต่ก็ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะสำหรับสายนี้ซึ่งผมต้องบอกก่อนว่า damage ที่เห็นไปเนี่ย ผมยังไม่ได้เอ่ออัพโซฮันมาเลยนะครับซึ่งโซฮันก็จะมี buff นะที่ว่าจะทำลายเกราะนะ เอ่อของ monster ด้วยผมก็ไม่ไม่รู้ว่ามันจะแรงขึ้นเท่าไหร่นะเพราะว่าตัวนี้ที่จริงมันเป็นตัวทดลองอัพนะผมลองเอามาอัพเล่นดูรอรีมาก็คงจะรีให้ทำให้มันดีแหละเนาะ แล้วก็โซฮันเนี่ย ผมคิดว่านะ ผมคิดว่าถ้าเกิดรีมาแล้วเนี่ย point ผมเหลือ สิบเอ็ด point มันทำอะไรมากไม่ค่อยได้ครับ ผมอยากได้โซฮันมากเลยเนาะก็คงต้องหาจุดต่างๆเนี่ยมาใส่เนาะซึ่งอันเนี้ยผมก็อัพหน้านี้ด้วยนะ เพื่อที่ว่าจะมาเอานะฮะเวทติดคงติดคีนะผมไม่รู้ว่าถ้าเกิดไม่มี skill นี้มันจะติดไหมนะผมไม่ไม่แน่ใจว่ามันสร้างเป็น damage ความเสียหายกายภาพแต่ skill มันเป็น skill เวทมนต์อะนะฮะซึ่งผมก็ลองอัพมาก่อนนะเอ่อถ้าเกิดใครมีข้อมูลว่าถ้าเกิดเราไม่อัพไอ้ skill ต่อสู้อันหลังสุดเพื่อให้ทำเพื่อให้เวทมันเกิดคีเนี่ยก็บอกบอกกันด้วยข้างล่างแล้วกันเพื่อนๆก็ลงไปอ่านอ่านด้วยกันแล้วกันนะเพราะผมมันเป็นทดลอง skill ใหม่ ผมเลยบอกตั้งแต่ต้นว่าไม่ได้มาบิวสายให้ดูนะครับ มาทดลองให้ดูเนาะโอเค แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่ผมมองว่ามันมันค่อนข้างที่จะ work นะมันค่อนข้างที่จะ work ก็คือ ถ้าเกิดเราเอา Exorcist เนี่ยไปพ่วงกับโซฮันมันก็น่าจะโอเค ไม่น้อย เอ้ยไม่ใช่ดิ เอา Exorcist นะครับไปพ่วงกับเรเวเนียเนี่ยเพราะเรเวเนียเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องทำ damage ไวก็ได้นะครับเนี่ยเอา Exorcist เนี่ยอัพให้มันเต็มสิบเนาะอัพให้มันเต็มสิบแล้วก็เอาไปพ่วงกับเรเวเนียนะ skill อัศวินอะนะครับเนี่ยแล้วก็เอา Impact เนี่ยนะฮะไปพ่วงกับไอ้นี่ก็ได้นะครับกับเอ่อเดมิซิตก็ได้นะเพื่อให้มันทำ damage นะฮะไอเขาเรียกว่าอะไรโปรเลตมันสลับกันเนาะนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับสายนี้เนาะที่ลองเล่นมานะ skill นี้ก็ถามว่าจัดจัดว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะผมชอบมากนะครับผมชอบมากเพราะว่ามันไม่ใช่ว่าคนเล่นดาบอะไรก็ เอ อาร์ ก็แบบไอ้เมเทโองเมเทโอเงี้ยมันน่าเบื่อครับมันน่าเบื่อมากเลย ผมก็เลยแบบ เออว่ะชอบชอบชอบมากอะไรอย่างเงี้ยเนาะเนี่ยเราก็ตีเก็บ stack ไปเรื่อยๆครับชิวๆไปอย่างเงี้ยแหละนะครับมันก็ damage ล้านกว่าใส่เรเวเนียไปอีกนะฮะมันก็มีแปดเก้าแสนล้านหนึ่งอะไรก็ว่ากันไปนะครับ มันก็ประมาณนี้ก็ทำ damage แล้วก็ปิดบอสได้ค่อนข้างไวนะครับ แต่ก็อย่างว่าพาราดินมันก็มีข้อจำกัดของมันในการต้องทำสถานะ ซี ซี เพื่อเก็บ stack เรเวเนียนั่นเองเนาะส่วนเงื่อนไขที่ว่าจะใช้เรเวเนียคู่กับไคริกิเนี่ยก็ให้ไปดูในคลิปเอ่อพาราดิน ดี พี เอส ก็แล้วกันเนาะเพราะว่าผมก็ได้อธิบายแล้วก็ยกตัวอย่างไปในนั้นละเดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวนะครับ ก็สรุปเลยนะ skill เดเมซิสสำหรับผมเนี่ยมันดีมากดีมากเลยสำหรับสายเอ่อพาราดินเนาะอันนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจนะเผลอเปิดเข้ามาดู อันนี้ยังไม่ต้องสนใจมากก็ได้ แต่ผมอัพไว้เพราะว่ามันจะได้ปรับค่า Def Attack ขึ้นไปเป็น Attack ซึ่งผมไม่รู้ว่ามีผลเกี่ยวเกี่ยวข้องกับเรเวเนียไหมนะครับ ก็คงต้องรอดูกันต่อไปแล้ว ซึ่งมีแน่นอนนะครับสำหรับสายเอ่อพาราเอ่อเรเวเนียกับเดมิซิสเนี่ยเอามาพ่วงกันมีแน่นอนครับเนาะมีมีแน่ๆแหละ มีแน่ๆแหละ โอเคแล้วเจอกันใหม่นะในคลิปหน้า live stream สำหรับวันนี้ผมไป dislike40 ต้องขอตัวลาไปก่อนนะก็ใช้เป็นแนวทางในการเล่นไปนะฮะทดลองเฉยๆนะฮะบ๊ายบายจุ๊บๆอย่าลืมกด sub เด้อ หล่อเท่หล่อเท่ที่จะ หล่อเท่ หล่อเท่
เฮ้ย โอ้พี่ไม้ผมได้ของมาแล้วครับพี
จัด ที่จัดเอา
่
ก็มาสิ
<laughs> ได้เวลาได้เวลาตาผมแล้วล่ะ <laughs> ยืดหล่อเท่
หล่อเท่ หล่อจัด
หล่อเท่
หล่อ
เยอะ
หล่อ
หล่อเท่
ไรที่ติ หล่อเท่
หล่อเท่
ฉันหล่อเท่
หล่อเท่ หล่อ
หล่อจัด
เท่
หล่อจัด
หล่อเท่
โคตรหล่อ
หล่อเท่เท่มาก
หล่อกว่านี้ไม่มีละ
หล่อเท่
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 จัด หล่อจัด
หล่อเท่หล่อกว่า ย่า